มาฆบูชา อาสาฬหบูชา วิสาขบูชาไปจังซี่ เป็นวันพระใหญ่ หลายๆคนอาจจะเคยกล่าวคำผิด หรือเว้าวาจาที่บ่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม ในการกล่าวคำมิจฉาทิฏฐิเคยสาปแช่งบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งไว้ หรือว่าอาฆาตบาดหมางกันไว้แต่ว่าลืมไปแล้วก็มีเด้ อาจจะมีการถอนสัจจะอันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่เฮาจำได้มั่งจำบ่ได้มั่งตั้งใจมั่งจำบ่ได้ตั้งใจมั่งก็มี คือคนสร้างกันทั้งหลายแหละ ตายแล้วก็ต้องมาเผาผีกันเด้อ นั่นคือบ่มีการอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน คนที่กอดความทุกข์ไว้คือคนกอดความบ่อภัยให้ผู้ใดเอง บ่บ่อภัยให้ผู้ใดบ่มีเป็นทุกข์อยู่กับเจ้าของนั่นแหละ การโกรธเกลียดเกลียดแค้นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็ตาม ที่เฮาใส่ความอาฆาตเอาไว้เราก็ย่อมสามารถให้อภัยกับเขาได้บุคคลผู้นั้นกำลังกอดทุกข์กอดทุกข์เจ้าของเองได้บ่ได้กอดผู้อื่นเลยนั่นแหละหลายๆอย่างที่เฮาบ่ทันได้เข้าใจการถอนสัจจะอันเป็นมิจฉาทิฏฐิก็อาศัยพุทธานุภาพในการปัจจุทรามิคือเสื่อมสลายคลายออกด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง อาศัยอำนาจของพุทธานุภาพในการเสื่อมคลายสลายสิ่งที่เฮาเคยเว้าโดยหลงผิดโดยหลงผิดมีหลายอย่างอยู่ที่เฮาบ่เข้าใจสาปแช่งบ่แม่นธรรมดามันก็ขึ้นหาเจ้าของเองความบ่ให้อภัยก็บ่ให้อภัยเจ้าของเองนั่นแหละใส่ใจใส่จิตเอาไว้อาฆาตบาดหมางซึ่งกันและกันไว้ลักษณะมันต้องมีการถอนมันต้องมีการเลิกเลิกลาซึ่งกันและกันให้ได้บ่ซั่น <coughs> มรรคเบื้องบนคือการปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลสิบ่มีทางบ่มีโอกาสสำเร็จอีกด้วยซ้ำไปอริยมรรคอริยผลบ่เกิดได้แต่ศรัทธาก็เฮ็ดไปแต่ว่ากูฆ่าหยังหนอกูฆ่าหยังหนออยู่เป็นลักษณะนี้ หลายๆคนอยู่ในนี้เคยสาปแช่งเคยอาฆาตแต่ว่าบ่รู้จักว่ากำลังทำลายเจ้าของแม่นบ่ล่ะในชีวิตแต่ละคนผ่านมาจื้อได้บ่พูดแล้วเนาะบ่แม่นไปจื้อเอาแต่ตั้งแต่คนทั้งหลายเข้าใจแต่ว่าบุคคลผู้อื่นทำร้ายเราไม่ได้คิดว่าเราก็ทำร้ายบุคคลผู้อื่นเหมือนกันไม่ได้คิดถึงเด้คนส่วนมากมันสิจำเอาตั้งแต่แนวเขาเฮ็ดใส่เจ้าของแต่ว่าบ่จำแนวที่เจ้าของเฮ็ดใส่ผู้อื่นนี่นั่นแหละเพราะว่าหลายๆคนที่คาดคิดว่าถึงก็แล้วกันในการทำมาหากินในหลายๆอย่างที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่มันบ่ยอมสดใสหรือบ่ยอมอโหสิกรรมให้แก่กันซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่เป็นการทำลายทำลายเจ้าของล้วนๆบ่ได้ไปทำลายไผเด้การที่ให้อภัยบุคคลผู้อื่นได้ผู้ใดได้ผลก่อนผู้ใดสบายใจก่อนก็บ่แม่นเจ้าของ ส่วนผู้อื่นสิให้อภัยหรือบ่ให้อภัยก็สร้างเป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเรื่องของเฮาน่ะ อภัยทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่เป็นการตัดกิเลสสังโยชน์ตัวที่สี่สุดเลยสัมไปคือปฏิฆะปฏิฆะคือความอาฆาตแค้นความบาดหมางความคับแค้นใจเพราะเร่าร้อนกังวลรุ่มร้อนภายในจิตใจ นี่แหละคือปฏิฆะ การให้อภัยกับบุคคลผู้อื่น ให้ไปแล้วปึ๊บก็คือการให้อภัยเจ้าของเจ้าของได้สบายใจกว่า แม้บุคคลผู้นั้นสิรู้หรือบ่รู้ก็ตามแต่ว่าผลที่ได้รับคือตัวเฮาเอง ในวันพระหลายๆอย่างที่เฮา วันพระใหญ่ส่วนมากที่พาถอนสัจจะมากกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยมา การกล่าวปรามาส ในคำสอนพระพุทธเจ้าปรามาสในพระสงฆ์ปรามาสในผู้รักษา ศาสนสถานวัตถุนั้นก็แล้วแต่เถอะ หลายๆคนก็เข้าใจว่าปรามาสแบบใด หลายคนก็เว้าเล่นเว้าหัวถือเลขก็นี่มาซื้อให้มาสร้างจังซั่นจังซี่ ถือรางวัลที่หนึ่งเถอะนาจังซี่ เพิ่นบ่ได้จำเป็นสิไปเอาเงินแนวจังซั่นมาสร้างเพิ่นต้องการว่าสร้างด้วยศรัทธาสร้างด้วยหัวใจ สร้างด้วยความเต็มใจที่จะให้ที่จะทำนั่นต่างหากเลย นี่แหละ ว่าบ่แม่นแต่ว่า กล่าวตู่ใส่ร้ายแบบตรงๆหรือตรงๆแค่เว้าเฉียดๆในลักษณะนี้ก็เป็นการ ดูถูกเพิ่นละเด้นั่นล่ะ พุทธเจ้ารวยก็เจ้าของอีก เทียบกันบ่ได้ก็แล้วกันนะ สิภาษายังไปเว้าว่า ถูกเรียกกันเด้อมันสร้างให้ดอกภาษาทั้งนี้ สร้างก็สร้างให้เจ้าของที่ไปสร้างหยังให้กับเพิ่น นั่นแหละหลายๆอย่างที่เฮาบ่เข้าใจจึงบอกว่าขอให้ทุกคน มีสำนึกในการว่าตะของ เคยกล่าวคำผิด ให้สำนึกเอาเองเด้สำนึกตัวเอง คิดผิดโทษในตัวเองถ้าคนใดสำนึกตัวเองได้แล้วนะ รู้ว่าเจ้าของผิดจริงทำจริงนะ นี่มันสิถอนออกได้ว่าโอ้อันนี้กูผิดอีหลีกูเคยว่า เมื่อสำนึกความผิดคิดโดยตัวเองได้แล้วนะจะกลับจิตคิดใหม่ กลับจิตคิดใหม่มีการกล่าวขอขมาพระรัตนตรัยมัน แม้กระทั่งว่าบุคคลใดก็ตามที่ถ้าเพิ่นยังบ่ทันตายก็ตาม ได้เคยทำสังฆเภท ยุยงสงให้แตกแยกได้ทำลายพระพุทธเจ้า คือทำลายคำสอนแม้กระทั่งทำลายบุคคลผู้สืบทำคำสอนของพระศาสดาก็เรียกว่าทำลายพระพุทธเจ้าด้วย พุทธเจ้าคือพระธรรมเนี่ย คือศาสนาคำสอนคือหนทางเดินตามอันถูกต้องดีงามและบริสุทธิ์เลยพุทธเจ้า บ่แม่นรูปร่างกาย เป็นของสมมุติใส่ ตายเป็นเหม็นเน่าคือกันเผาทิ้ง ลักษณะนั้น จังว่าหลายๆอย่างที่เฮาบ่คาดคิดสิว่า แม้กระทั่งบุคคลที่เคยปรามาสอย่างต่างๆเพิ่นอาจสามารถที่สิทำเนทำเหทนกรรมให้ลดหย่อนผ่อนโทษจนถึงสิ้นหายไปได้แต่ว่าบุคคลผู้นั้นต้องสำนึกสำเนียกกับตัวเอง กูทำผิดจริงกูทำผิดแน่ แล้วก็มาสลดสังเวชด้วยตัวเองต่างหากเด้ ต้องนึกขึ้นและเป็นเองเหมือนเจ้าของเป็นเองที่เจ้าของก็คิดแล้วก้าวข้ามก้าวตู่ใส่ร้าย ก้าวตู่ใส่ร้ายและดึงชักจูงบุคคลผู้อื่นให้เห็นคล้อยตามตัวเองเนี่ย ถ้าคิดและสำนึกสำเนียกด้วยตัวเองแล้วโทษนั่น มันก็สิกลับกลายว่าเออเราคิดผิด เมื่อเราคิดผิดแล้วแค่เพิ่นบอกว่าโทษนั้นไม่มีแก่เธอแค่นั้นเองจบ แต่ว่าบุคคลส่วนมากมันมีมานะมันมีทิฏฐิบ่กล้ามา กล่าวว่าเจ้าของเพราะว่าอย่างความหวงหอกคือความเกิดความน่านซื่อๆบ่มีประโยชน์อย่างในความหวงหอกแต่ว่าทำร้ายและทำลายตัวเองและบุคคลผู้อื่นมากยิ่งกว่าการเกิดมาอีก หากินแต่เจ้าของงอกแงกแต่ว่าไปทำลายส่วนรวมผู้อื่น ลักษณะนั้นจากว่าพวกทำสังฆเพศมีมากคือบอกนะ เมื่อพระวัดนั้นผิดกับพระวัดนั้นแม้กระทั่งพระอยู่ในวัดเดียวกันเองหรือคำว่าสังฆเพศบ่ได้แม่นแค่ว่าเอาพระกับพระผิดกันเลยบุคคลในกลุ่มและในหมู่คณะทำให้เกิดความแตกแยกสังฆเรียกสังฆเพศล้วนๆสังฆะแปลว่ารวมหมู่เพทะแปลว่าแตกแยกบุคคลทำให้คนหมู่มากแตกแยกซึ่งกันและกันเดินว่าสังฆเพศห้ามมรรคผลนิพพาน ห้ามสวรรค์พอแม้เดรัจฉานก็ไม่ได้เกิดต้องไปอยู่ในมหาเวจีนรกอย่างเดียว จังว่าแต่ละคนแต่ละคนจะสำนึกสำเนียกอย่างใดที่เจ้าของเคยกระทำผิด กับพระรัตนตรัยเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ทีนี้เรื่องน้อยลดลงมาอีกเป็นเรื่องเฉพาะตนคืออาจจะเคยสาปแช่งกล่าวตู่ใส่ร้ายอาฆาตบาดหมางกับบุคคลผู้นั้นผู้นี้กล่าวไปเบ้าไปทั่วที่ มันก็ติดค่าในเจ้าของเองนั่นแหละ หลายๆอย่างที่ สินึกได้ว่าว่าเคยผู้ใดเคย เขาก็เคย เคยเครียดเคยสั่งคนนั้นผู้นี้เอาออกมาจากเจ้าของก็คือกัน หวังอยากทำลายทำลายเขาเขาก็เป็นเป็นอย่างนั้นสิบ่เป็น เมื่อไม่เห็นโทษของมันเองเขาก็ถอนด้วยตนเอง แล้วแต่จะมามีมานะทิฏฐิภาษาเกิดความมีประโยชน์อย่าง เกิดความมีประโยชน์ทำบุคคล ที่ทำคุณประโยชน์แก่มหาสาธารณชนเนี่ย ซึ่งว่ามันมีโทษต่างกันมันมีคุณต่างกันในคุณของคนแต่ละคนแต่ละคน ผู้ใดสำนึกอะไรก็คือในวันพระยามแลงเนี่ย ก็คือเฮากับจัดดอกไม้ หยังก็แล้วแต่มาเป็นแค่เครื่องสื่อสารนิดหน่อย เดี๋ยวสิพาขอขมาพระรัตนตรัยมันนะแล้วก็ ถอนสัจจะหมายถึงว่ามิจฉาทิฏฐิสัตว์ คำกล่าวคำบอกอันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันบ่ไปทำลายไผดอกมันไปทำลายเจ้าของคือเก่า ยิ่งไปสาปแช่งกล่าวตู่ใส่ร้าย กับอาฆาต กับบุคคลที่เขาเจ้าทำเพื่อสาธารณประโยชน์โทษยิ่งมากนะ มันเป็นธรรมดา โทษโทษมาก กล่าวตู่ใส่ร้ายบุคคลสำคัญที่ช่วยเหลือโลกมนุษย์อย่างพระสงฆ์องค์เจ้าที่นำธรรมมาแสดงจังซี่ โทษมากพวกนี้บ่ต้องห่วง สิไปว่าหยังกับกล่าวกล่าวตู่ใส่ร้ายบุคคลธรรมดาซึ่งสามัญชนเสมอกันยังมีโทษโทษหยังก็โทษเจ้าของนั่นแหละ โทษเครียดกันอยู่หั่นโทษว่าเข้าหน้าหากันได้ โทษมีอคติต่อกันอยู่จังสั้นอยู่จังสั้นตลอดเลย จริงหรือบ่จริงล่ะแต่ละคนแต่ละคนได้ ประสบการณ์ด้วยตัวเองมาเบิดแล้ว แต่ได้มีคะแนนคะแนนขึ้นมาในหัวใจของใครของมันแล้วมันจะเป็นอคติมันก็จะไปหากันงั้นเขาเฮ็ดดีก็บ่ยอมโมทนากับเขาบ่ยินดีกับเขาเด้ หาแต่แนวไล่ๆมากลบเกลื่อนในสิ่งที่เขาทำดีนะ ทุกคนมีไปแล้วกันนะในหัวใจของแต่ละคนแต่ละคน เออมันบ่ลืมดอกมันอยู่ในความรู้สึกนั่นแหละนึกถึงเมื่อไหร่ก็มีอารมณ์โกรธโมโหเมื่อนั้นแหละนะ ฉะนั้นจงให้อภัยตัวเองครับ ให้อภัยตัวเองด้วยการให้อภัยผู้อื่นก็ตามเป็นการให้อภัยตัวเอง หลายอย่าง ในวันสำคัญสำคัญแต่แต่ละอันแต่ละอย่างพาเหตุแปลกๆขึ้นมา ซึ่งพวกเจ้าบ่เคยหูยินได้ฟังจัก ชำระหนี้สงฆ์กับสิพากันหากะหูยินละมั้งเนาะการชำระหนี้สงฆ์เป็นหนี้สงฆ์จักเป็นอะไรไว้รู้เรื่อง พาเหตุการถอนสัจจะอันเป็นมิจฉาทิฏฐิสัตว์จังซี่ก็ไม่รู้เรื่อง แม่นบ่ล่ะ สังฆเภทหรือว่าอนันตริยกรรมห้าจักได้เคยได้ยินได้ฟังบ่แม่นบ่ ถ้าเกิดมาก็สิตายเบิดแล้วเนาะ ยากหยังเดี๋ยวด่าผู้เฒ่ากว่าหมู่ จะต้องจะต้องหัว แม่นบ่แล้วก็อย่าอย่าต้องหากอันนึงเว้าหากละล้านไปเบิดแม่นบ่นั่นแหละ จังซั่น รู้จักบ่ล่ะคำว่าสังฆเภทมีหยังแหน่จื้อได้หรือยัง เรื่องบ่จื้อได้เห็นบ่มีสมองอยู่บ่บาด เป็นว่าสังสังฆเภท ขนาดนี้ยังบ่จื้อเห็นบ่นี่แนวสิ่งสิ่งที่เฮาระวังมากที่สุดเลยคือสัง คืออนันตริยกรรมห้าอย่าง ทำลายพระพุทธเจ้า แม้แค่คิดทำลายซื่อๆนี่ก็บ่ต้อง นั่นแหละสุดยอดแล้ว ฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์แล้วก็ทำยุยงสงฆ์ให้แตกแยกนี่คือหาอย่างองค์สังฆเภทเด้อ ห้ามสวรรค์ห้ามมรรคผลและนิพพานมีมหาอเวจีเป็นทางไปล้วนๆจุดเดียวอย่างอื่นบ่มีนี่เอิ้นว่าสังฆเภท หนึ่ง หรืออนันตริยกรรมอนันต์แปลว่ามาก ตริยกรรมกรรมอันที่หนักมากๆ พากันใส่ใจไว้ จะไปอันนั้น คือคือจะไปกล่าวตู่อิหยังกับไผเถอะมันย้อนมาหาเจ้าของเบิด <coughs> สิย้อนมาหาเจ้าของ และทุกๆคนให้ ให้ศรัทธาตัวเองเด้ที่สอนมาทั้งเบิดนี่ อย่าไปเชื่อมั่นผู้ใดใดๆทั้งสิ้น ให้เชื่อตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย ในการตั้งจิตเอาไว้ว่าเราจะไม่ทำลายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน แม้การที่มาปฏิบัติธรรมอยู่เสมอก็ตาม ถ้าเฮาตั้งไว้เฮาระลึกดีแล้วว่าบ่มีผู้ใดมาเดือดร้อนเพราะการกระทำของเฮานะมาโลดอ่ะไปสะออนหยังบ่ตั้งตนไว้โดยชอบธรรมไปแห้งแล้วบ่ทำลายบ่เบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินมามาพิสูจน์ด้วยตัวเอง นั่นแหละความศรัทธาทั้งหลายแหละ ศรัทธาที่สูงสุดก็คือให้ศรัทธาตัวเอง เชื่อตัวเองเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางไว้อัฏฐาตาโรตถาคโต นะแม้เราตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นส่วนการเดินทาง ที่จะได้ประสบการณ์ที่จะรู้แจ้งจริงๆพวกเธอทั้งหลาย จงกระทำเองเถิดนะ เพิ่นไม่ได้เป็นผู้ตัดสินให้ไผเด้ คนที่เกิดในสมัยพระพุทธเจ้ามีมากมายมหาศาลตกนรก เห็นบ่ล่ะ เพราะว่าหยัง บ่เชื่อฟังเพิ่นลบหลู่เพิ่นพร้อม แม่นบ่เชื่อบ่ลบหลู่บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดไปเถอะ อันนี้ไปแม่นบ่เชื่อแล้วก็เสือกลบหลู่อีก เทวทัตทั้งพี่น้องมันตัวแผ่นดินสูง สุปพุทธะมันพอเฒ่าเพิ่นตัวแผ่นดินสูงว่ากินจะมานาฬิกากับแผ่นดินสูงธรรมดา สาดาสาตายบอกยักษ์ ยักษ์นั่นมันก็ตีหัวภาษาลิบุตรก็จะแผ่นดินสูงธรรมดา คนที่ถือแผ่นดินสูงในสมัยนั้นมีหากับจันทกุมารหลานนางอุบลวรรณาแผ่นดินสูงหาคน จะคิดว่าสมัยนี้ก็ยังมีเลยพวกเจ้าสิฮู้ว่า คนที่ไปทำลายครูบาศรีวิชัยแผ่นดินสูง มันธรรมดามันมีอยู่เด้ หลายๆอย่างฉะนั้น ในความ ที่ร่วมลงในคำสอนของพระเจ้าทั้งหลายนี่สจิตตปริโยทัปนังเอตังพุทธนะสาคำสอนพระเจ้าทั้งหลายคือจงทำจิตให้ขาวรอบปราศจากอกุศลทั้งปวงเถิดนะ พวกเธอทั้งหลายอย่าประมาทบอกเพิ่นว่าว่าให้ประมาทจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อเถิดนะสตินั่นจงเป็นสัมมาสติเนี่ย เพิ่นไปยังลงมองนั่นดูความภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทจงเป็นผู้มีสติรักษากายวาจาจิตของพวกเธอทุกเมื่อเถิดนะ อธิศีลสิกขาสมาทาเนนะพึงตรวจสอบตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ใจหรือไม่ในการที่จะไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนะพวกเธอทั้งหลายจงสำรวจสมาธิคือจิตอันใดที่ตั้งมั่น และจงเป็นเครื่องอยู่อันเป็นวิหารธรรมเถิดนะมีฌานหนึ่งสองสามสี่ก็ว่าไปพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อเป็นสมาสติ ระลึกดูเถิดว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงพวกเธอได้รู้แจ้งหรือยังนะ นี่ เพิ่นก็มายังลงที่ความไม่ประมาททั้งปวงเอง แล้ววันสำคัญเนี่ยในทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ๆอีกนึงก็คือว่า สิบห้าค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันที่สงฆ์ปวารณาได้ว่ามีคุณค่าทางใด ในมือนั้นการทำบุญถึงบิดามารดาแม้ทานก็ถึง หมายถึงว่าเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชั่วโคตรไล่เอาเลยพ่อแม่เฮาไล่ทัศน์นี่ไล่ขึ้นหลังไปเจ็ดศาสตร์ พ่อกับแม่เท่านั้นล้วนๆอันนี้ เฉพาะพ่อกับแม่แม้สิตกนรกอยู่ก็ตามเว้นไว้แต่บิดามารดาของบุคคลผู้ใดทำอนันตริยกรรมไม่อาจสามารถแก้ไขได้ แต่บิดามารดาของท่านผู้ใดไม่ทำอนันตริยกรรมแม้ผลทานก็ทำให้ถึงได้ พ้นขึ้นมาเลยจากนรก พ้นขึ้นมาเลยนรกเปรตสุรกาย พ้นขึ้นมาพุทธไปสู่สุคติได้ อย่างนี้พากันจำไว้ในวันสำคัญสำคัญหลายๆอย่างที่ทั้งสิแก้ไขดัดแปลง คนที่ตายไปแล้วมันพลาดไปแล้วบ่มีโอกาสได้ทำมีแต่คนเป็นเท่านั้นได้ทำนอกนั้นก็มีแต่ขอขอส่วนบุญเท่านั้นนี่ เทวดาก็คือการเฮ็ดเองอีกบ่ได้เด้นี่ตโมทนานำเฮาฟังธรรมสับลาภอยู่ก็ซ่เป็นการเสริมซื่อได้นะ แต่ว่า มีวันวันวิสาขะ วันอาสาฬหะวันมาฆะ เป็นวันที่ใหญ่แน่ สงฆ์ปวารณา ก็ดีตรงกันกับวันอย่างละลืมละ สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนี่เป็นวันของคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ ปีนี้ปีหนึ่งสิมีอยู่เทียเดียวเด้อปีหนึ่งสิมีอยู่แค่เทียเดียวเท่านั้น ในอุลลัมพนสุตที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรเพิ่นสำรวจเบิ่งแล้วว่าคนอันใดที่บ่ท่านอาจสามารถชดเชยได้เบิดเพิ่นก็ไปเล็งเห็นคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นเด้ โอ้ยพ่อแม่ตกนรกอยู่เท่าใดสา เท่าใดกับเท่าใดกันก็มีแต่ว่าเพิ่นก็ซอยได้ทีละเจ็ดทีละเจ็ด เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดของเพิ่นไปนั่นแหละ สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดอันนี้ก็ให้พากันจื้อไว้อันใดอันหนึ่งนะ ได้เพิ่นพาเฮ็ดไปไปหม้องหันละ แล้วส่วนมากบ่จักหยังดอก น้องยายบ่ใส เออมันจักโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังสแต็กเข้าก็ไปหานอนเบิ่งโทรทัศน์แม่นบ่ เล่นมวยซื้อหวย ผิดกันกับคนขายเลข แม่นบ่ล่ะอีนางขายเลขผิดกันอยู่ว่ากับพระ ทวงเงินกันอยู่หั่นแหละ หลายงวดแล้วเด้เราเทกันว่า เรื่องสั้นตัว เอากันอยู่เรื่อยแม่นว่าล่ะมันก็ศูนย์เลยต้องมีแต่เส้นกับเส้นเนาะเออคนก็ว่าตายที่กูไปสวดได้เงิน มันติดหนี้ไว้ติดหนี้ไว้คนขายเลขก็บ่ส่งกับมืออยู่ที่กูก็ศูนย์คือกันเด้ที่กูก็ทวงเลยเนาะ เรื่องสั้น หลายอย่างที่เฮาบ่ทันรู้หลายอย่าง มื้ออื่นก็สิลงอยู่ดอก ยามเช้า เอาละเมื่อพ่อการว่า ยังไงจะลง